สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เช้าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามาดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมาว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง เรามาเริ่มกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียกันก่อนเลยนะครับ เลบานอนแพ้ออสเตรเลีย ศูนย์ประตูต่อห้า บังคลาเทศแพ้ปาเลสไตน์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ฟิลิปปินส์แพ้อิรัก ศูนย์ประตูต่อห้า เวียดนามแพ้อินโดนีเซีย ศูนย์ประตูต่อสาม จีนชนะสิงคโปร์ สี่ประตูต่อหนึ่ง ไทยแพ้เกาหลีใต้ ศูนย์ประตูต่อสาม อินเดียแพ้อัฟกานิสถาน หนึ่งประตูต่อสอง มาเลเซียแพ้โอมาน ศูนย์ประตูต่อสอง คีร์กิสถานชนะไต้หวัน ห้าประตูต่อหนึ่ง อุซเบกิสถานชนะฮ่องกง สามประตูต่อศูนย์ เติร์กเมนิสถานแพ้อิหร่าน ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง ทาจิกิสถานเสมอซาอุดิอาระเบีย หนึ่งประตูต่อหนึ่ง จอร์แดนชนะปากีสถาน เจ็ดประตูต่อศูนย์ คูเวตแพ้กาตาร์ หนึ่งประตูต่อสอง ซีเรียชนะเมียนมา เจ็ดประตูต่อศูนย์ บาห์เรนชนะเนปาล สามประตูต่อศูนย์ เยเมนแพ้ ยู เอ อี ศูนย์ประตูต่อสาม เราไปต่อกันที่ฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกกันเลยนะครับ จอร์เจียเสมอกรีซ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ยูเครนชนะไอร์แลนด์ สองประตูต่อหนึ่ง เวลส์เสมอโปแลนด์ ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เราไปต่อกันที่กระชับมิตรทีมชาติกันบ้างนะครับ ยูกันดาเสมอกาน่า สองประตูต่อสอง ฟินแลนด์ชนะเอสโตเนีย สองประตูต่อหนึ่ง ลัตเวียเสมอลิกเตนสไตน์ หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มอลตาเสมอเบลารุส ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ฮังการีชนะโคโซโว สองประตูต่อศูนย์ นอร์เวย์เสมอสโลวาเกีย หนึ่งประตูต่อหนึ่ง สาธารณรัฐเช็กชนะแอลเบเนีย สองประตูต่อหนึ่ง เดนมาร์กชนะหมู่เกาะแฟโร สองประตูต่อศูนย์ เซเนกัลชนะเบนิน หนึ่งประตูต่อศูนย์ สกอตแลนด์แพ้ไอร์แลนด์เหนือ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง สโลวีเนียชนะโปรตุเกส สองประตูต่อศูนย์ เยอรมนีชนะเนเธอร์แลนด์ สองประตูต่อหนึ่ง อังกฤษเสมอเบลเยียม สองประตูต่อสอง ลักเซมเบิร์กชนะคาซัคสถาน สองประตูต่อหนึ่ง ออสเตรียชนะตุรกี หกประตูต่อหนึ่ง ไอร์แลนด์แพ้สวิตเซอร์แลนด์ ศูนย์ประตูต่อหนึ่ง อียิปต์แพ้โครเอเชีย สองประตูต่อสี่ มาลีชนะไนจีเรีย หนึ่งประตูต่อศูนย์ ฝรั่งเศสชนะชิลี สามประตูต่อสอง สเปนชนะบราซิล สามประตูต่อสอง แอลจีเรียเสมอแอฟริกาใต้ สองประตูต่อสอง โตโกเสมอลิบยา ศูนย์ประตูต่อศูนย์ โมร็อกโกเสมอมาริเตเนีย ศูนย์ประตูต่อศูนย์ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมา วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟังจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมา วันนี้ก็ขอขอบคุณที่รับชมรับฟัง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ